ส่องให้วุ่นคอหวยแห่ส่องเลขเครื่องบินขนวัคซีนโควิดเข้าไทย ติดใจให้เป๊ะรางวัลที่1ล็อตแรก สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ บรรดาคอหวยนะคะ แห่ส่องเลขเครื่องบินที่ขนวัคซีนโควิดเข้าไทยนะคะ หลังจากมีคนเฮงถูกรางวัลที่1รวย6ล้าน12ล้านบ้างนะคะ จากเลขเครื่องบินเลขหมายเลขตู้ขนวัคซีนโควิดเข้ามาไทยนะคะ งวดนี้บรรดาคอหวยก็ไม่พลาดเช่นเดียวกันนะคะส่องเลขเด็ดเครื่องบินที่ขนวัคซีนเข้ามาเลยนะคะ โดยเพจศูนย์ข้อมูลโควิด -19 ได้โพสต์ภาพเครื่องบินขนวัคซีนโควิด -19 พร้อมกับระบุว่า ภายหลังจากวัคซีนซิโนแวคจำนวน 500,000 โดส ที่รัฐบาลจีนบริจาคให้ประเทศไทยได้ส่งมาถึงกรุงเทพเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2564 และแล้ววันที่ 15 พฤษภาคมนี้ จีนได้ส่งออกวัคซีนซิโนแวคชุดล่าสุดอีกจำนวน 500,000 โดสมาถึงกรุงเทพ โดยปัจจุบันจีนได้ส่งออกและบริจาควัคซีนให้ประเทศไทยแล้วจำนวน 7 ชุด รวมทั้งสิ้น 4.5 ล้านโดส ขณะที่คอหวยนะคะ ต่างจับจ้องที่เลขเครื่องบินที่ขนวัคซีนมาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ B-5927 นะคะ เลขข้างเครื่องบินนะคะ แล้วก็มีรุ่นเครื่องบินนะคะ นี่เลยนะคะ ดูแล้วกันนะคะว่าท่านเห็นเป็นเลขอะไรนะคะ บางคนเห็นเป็น A330-200 นะคะ บางคนเห็นเป็น 830-200 นะคะ ดูแล้วกันนะคะว่าตาใครจะเฮงกว่ากันนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านเฮงกันทุกคนนะคะ อย่าลืมไปฉีดวัคซีนเพื่อชาตินะคะ สร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะคะ ฉีดปลอดภัยที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ